<coughs> ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Eternal Love กับผม MRSilver นะครับ โอ้ยเสียงหาย <laughs> ใน part นี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Ragnarok นะฮะคือช่วงนี้นะครับเขาจะมีอีเวนต์ Ragnarok M Eternal Love Light in Sea เป็นกิจกรรมงานดนตรีกลางเมืองของประเทศต่างๆ ก็แน่นอนมีกรุงเทพด้วยนะครับ หลักๆเลยก็คือน่าจะมาจัดที่ไทย ถ้าใครอยากอ่านภาษาอังกฤษเป็นหลัก หรือจะเป็นในส่วนของภาษาอินโดนีเซียก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ของเราเป็นภาษาไทยก็จัดภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งการที่เราจะไปเข้าร่วมงานได้นะครับ เราต้องทำการซื้อแพ็กเกจด้วยนะครับ และต้องทำการจองก่อนเข้างานนะ ซึ่งการจองก็จะมีของรางวัลให้เราด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูวันที่เปิดรับจองแล้วก็วันที่จัดแสดงก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเวลาการจัดแสดงงานก็อยู่ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลย ส่วนวันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ากรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่ 2 รอบนะครับ เป็นรอบวันที่ 20 เมษายนกับวันที่ 21 เมษายนนะครับ ส่วนวันเปิดให้จองก็จะเป็นวันที่ 15 กับวันที่ 16 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเรายังไม่สามารถจองได้นะครับ ต้องรอเวลาเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ ซึ่งใกล้เวลาแล้วเราก็มาเตรียมตัวเพื่อที่จะจองได้นะครับ ส่วนเมืองอื่นๆ อย่างมะนิลาหรือจาการ์ตานะครับ ก็ตามนี้เลยจะเปิดให้จองวันที่ 17 นะครับ จาการ์ตา 18 นะฮะส่วนเวลาการจัดแสดงก็วันที่ 27 เมษายนส่วนจาการ์ตานะครับก็วันที่ 4 พฤษภานั่นเองนะครับผม ก็จะมีอยู่ 4 แพ็กเกจ 4 ราคาด้วยกันนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นแพ็กเกจ A เราก็จะได้รับที่นั่งตามนี้นะฮะ ตามสีตามโซนได้เลยนะครับ ตามแพ็กเกจ ก็แพ็กเกจ A 4,900 แพ็กเกจ B 3,200 นะครับ จะอยู่ตรงกลาง แพ็กเกจ C นะฮะ จะอยู่ตรงขอบแล้วก็ข้างหลังหน่อย แพ็กเกจ D ราคาประมาณ 979 นะครับ ก็จะอยู่โซนข้างหลังเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีของรางวัลด้วย ของรางวัลเนี่ยก็จะมี RO Card Album นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของในเกมหรือว่าของนอก ผมว่าน่าจะเป็นของข้างนอกมากกว่านะ แล้วมันจะมีของ rare นี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นหมวกเบสบอล คือทุกแพ็กเกจเนี่ยมันจะได้เหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้น 2 แพ็กเกจนี้แพ็กเกจ C กับแพ็กเกจ D จะได้เป็นการสุ่มการ์ด RO 1 ใบนะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ B กับแพ็กเกจ A จะได้เป็นอัลบั้มการ์ด เดี๋ยวจะหาว่าปั่นกระแสก็น่าจะมาปั่นกระแสแหละ ผมว่าของพวกนี้น่าจะมีมูลค่านะครับ เพราะว่าของแต่ละอย่างที่ Ragnarok ทำขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของงานแจกราคามีทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนการจัดแสดงมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันหน่อยดีกว่าเนาะ อาจจะข้ามไปให้ดูนะแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่เปิดให้ดูทั้งหมดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถไปดูได้นะครับ ดูเขาแจกของนะฮะ น่ารักอยู่นะ มุ้งมิ้งเลย ไม่รู้ว่าผมจะไปหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่า น่าสนอยู่นะครับ ถ้าจองทัน ถ้าจองไม่ทันก็น่าจะตามนั้น น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดงานแสดง อันนี้เป็นของปี 2007 นะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่ามีวงอะไรไปบ้างนะครับถ้าได้ไปเนี่ยอาจจะถ่ายบรรยากาศในงานมาให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะไปรับชมตัวอย่างกันได้นะครับ โอเค เรื่องที่2นะครับที่จะมาแจ้งในการอัปเดตข่าวสารในรอบนี้นะครับก็จะเป็นมังกรน้อยคู่ใจของใครหลายๆคนที่คาดว่าจะมีมาให้เปิดในกล่องในวันที่ 10 เมษายนไปจนถึงวันที่ 18 เมษายนเนี่ยคือเขาสลับขาหลอกเอามังกรออกไป1ตัวนะครับนั่นก็คือมังกรตัวนี้นั่นเองเอาไปอยู่ในเกมเพื่อมาให้เราประมูลกัน ซึ่งการลงประมูลของมังกรตัวนี้นะครับไวเวิร์นเนี่ยมันจะเริ่มในวันที่ 12 เมษายนนะครับนั่นก็คือเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเองนะครับเราสังเกตได้ง่ายเลยก็คือมันจะมีขนตานะครับอีกตัวหนึ่งอ่ะเขามันจะสั้นแล้วก็ไม่มีขนตา ซึ่งเอฟเฟกต์ของตัวนี้แน่นอนนะครับเวลาเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราสามารถได้รับค่าพลังงานเหมือนเราไปนั่งฟังดนตรีประจำวันแต่อันนี้มันจะได้แค่30 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งราคาเริ่มเปิดประมูลนะฮะจะอยู่ที่ 66,660,000 แต่ราคากลางเนี่ยจะอยู่ที่111 ล้านนะครับ ซึ่งเขาเอาออกมา1ตัวเพื่อให้คนเนี่ยไปแย่งประมูลกันมันจะมีแค่ตัวเดียวนะฮะสำหรับมังกรตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น1ตัวที่น่าจะโคตรแรรองลงมาจากม้ายูนิคอร์นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่รอกล่องเปิดในวันที่10อยู่นะครับอันนี้คาดว่าน่าจะได้ยากแบบโคตรๆเลยเพราะว่าแค่มังกรตัวนี้ยังจับไปลงประมูลคือตอนแรกอ่ะถ้าเราได้ใบนะครับเราก็จะสามารถเลือกแลกได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้แต่ตอนนี้ดันแลกได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้จะมีแค่ประมูลเท่านั้นก็แน่นอนการที่สลับขาหลอกแบบนี้นะครับก็มีคนคอมเมนต์ทางด้านเชิงลบเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม อย่างที่เกิดนะครับคือถ้ามันมีกล่องมาให้เปิดสุ่มจริงๆเนี่ยอาจจะได้ยากมากๆนะครับอาจจะประมาณว่า หมื่นคนอาจจะเปิดได้สักคนหรือประมาณว่าแสนคนอาจจะเปิดได้สักคนอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่ามันจะมีมังกรมากน้อยขนาดไหนจะมีเยอะเท่าเขาบาโฟหรือเปล่าแล้วก็จะขายได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาแจ้งเฉยๆว่า มันสลับขาหลอกเรานะฮะอันนี้ และต่อมาในการอัปเดตอย่างที่3นี่ก็คือถึงช่วงเวลาแล้วนะครับกับการช่วยเหลือกอบบินใน dungeon แบบพิเศษซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่8ไปจนถึงวันที่15เมษายนเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเริ่ม quest เนี่ยก็จะอยู่ map กิฟเฟนนะจะเป็นตัวนี้นะครับพ่อมด เราก็เดินเข้าไปคุยได้เลย คือเขาจะให้เราหลบซ่อนจากแม่มดนะฮะเงื่อนไขง่ายๆ แต่ไม่ง่ายสำหรับใครหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีคนทำเฉลยไว้เรียบร้อยแล้วเต็มกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับอย่างแรกนะครับเขาก็จะให้เราตรวจสอบตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็เดินหลบเลี่ยงนะครับไปทางจุดนี้นะฮะมันก็จะมีแม่มดอยู่ ก็ทางที่ดีอย่าโดนแม่มดนะครับเพราะว่าแม่มดมันเนี่ยมันจะตีทีเดียวเราตายเลยให้เราสังเกตนะครับพื้นวงสีแดงตรงนี้ไว้นะฮะอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับก็รอให้แม่มดมันเดินออกไปก่อนนะฮะทางนี้เราก็เดินไปตรงนี้ฮะ ง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เรารอแม่มดเดินแล้วแล้วเราก็อ้อมตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปฮะตรงไป ปึ๊บ ทันอยู่นะฮะ กดที่คันโยกนะครับผม ปึ๊บเพื่อเปิดประตูสู่แมปถัดไปเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินลงมาข้างล่างนี่แหละ โอเคเดินไปนะครับ สังเกตที่ขวา minimap ด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าแม่มดมันมาหรือยังถ้ามันมาแล้วก็ให้เราระวังคอยหลบด้วยนะครับวงแดง หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราไปที่จุดตรงกลางนี้ เราก็เดินขึ้นมาจุดตรงกลางได้เลย เป็น quest ง่ายๆนะครับแต่ได้ความเพลิดเพลินอยู่ ซึ่งของรางวัลเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนะครับดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ กดสำรวจเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับประตูถัดไปเปิดแล้วเขาจะให้เรามาจุด <laughs> เขาจะให้เรามาจุดนี้ให้เราระวังแม่มดนะครับ3จุดนี้ด้วย ก็วิธีหลีกเลี่ยงนะครับให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ อ้อมนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับอย่าเดินไปตรงนี้นะลัดตายได้เลยนะ โดนซวกทีเดียวตายครับผม เดินอ้อมมา แล้วก็ ขึ้นทางนี้ครับ เดินต่ออีกนิดหน่อย ตรงนี้เราก็จะลอดพ้นแม่มดที่อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราก็เดินมาตรงนี้ แต่ให้เราระวังนะครับจุดแดงมันจะมีอยู่นี่แม่มดฮะ ก็ให้เราค่อยๆเดินนะครับนี่หลบเลี่ยงมาหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่จุดนี้ได้เลยนะครับกดที่แผนที่นะครับเขาก็จะไปให้เราอัตโนมัติเนาะ ก็มาเปิดคันโยกต่อนะครับ ปึ๊บกดเข้าไปเรียบร้อย ต่อมานะครับก็ให้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่ก่อนอื่นเราก็เดินกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะฮะ จึบจึบจึบ ระวังด้วยนะครับวงแดงสะกิดไม่ได้นะ ไป เดินขึ้นมาครับ ทางนี้นะครับระวังข้างบนนะฮะอันนี้ข้อสำคัญมาก เพราะว่าแม่มดมันวิ่งเร็วนิดนึง ก็ให้เราเดินอ้อมครับผม อ้อมไป รอดพ้นจากแม่มดแล้ว ต่อมานะครับก็ให้เรามุ่งสู่ก๊อปปิ้นได้เลย เตรียมตัวคุยนะครับนี่คุยฮะถึงเป้าหมายของเราแล้ว กดครับ นี่สำเร็จ quest เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งข้อดีเลยก็คือเราจะได้ Valkyrie Gift ด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะได้ไปในส่วนของ ของชิ้นอื่นๆอาจจะเป็นพวกเหรียญกิล <laughs> เฟืองกิลอะไรพวกนั้น มันก็ควรที่จะต้องมาทำนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมอีเวนต์ง่ายๆ ก็เป็นอีเวนต์ง่ายๆนะครับลองมาสัมผัสกันดูได้เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของเกม Ragnarok ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แต่สำหรับผมนะที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นในส่วนของงานดนตรีนี่แหละถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ ไม่ชัวร์ว่าจะจองทันไหมเนี่ยแหละคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม ถ้าใครชวนไปด้วยก็บอกกันได้นะครับ <laughs> ไม่อยากไปแบบโดดเดี่ยวเดียวได้เดี๋ยวจะเหงาเกินไป